เตรียมรดน้ำต้นไม้ ลมแรงแรง ดูตอนเย็น รอบนี้ทำไมสตาร์ทรถอ่ะ ฮะ <laughs>
เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้แล้วไม่รอ
นายพลเตรียมพร้อม รดน้ำต้นไม้
หมดวันแล้ว5
ตอนนั้น
โมงแล้ว
ตอนนี้ 4:30ไม่ 5 โมง ดูน้ำสะก่อนพี่น้องดูน้ำสะก่อน ดูน้ำ รดโชกๆเลย ตอนเย็นไม่ต้องรด นะ น้ำเย็นมากอะ่ะโอ้โห โชคลากมันจะไม่เน่าเหรอ โชคเกินอีก
โชคอนันต์น่ะ
<laughs> โชคกันนั้น ดูพี่น้องดูน้ำดูน้ำ น้ำเย็นมากอะน้ำในคลองอะ ดู ลาดพื้นให้ด้วยด้วย ลาดพื้นโอ้อย่าหันมาทางนี้ดิ พื้นละอุเลยอะ เอาแล้ว แต่ต้นนู้นไม่ต้องลดแล้วต้นนู้นอะต้นหน้าน่ะ ดู ดูน้ำเย็นเย็น เหมือนฝนตกเลยอะ ลาดแป๊บเดียวพื้นแห้งเลยอะ ตอนนี้ 4:30เวลาเนี้ย 5 โมง ไม่ต้องลด โอ้
จะอมไปขายแล้วเนี่ย
ความที่มันร้อนเกินอะ ยอดมันแกนเลยอะ ป้าออดเขาก็บ่นนะว่าเจ้าอมไม่แตกเลย มันร้อน ร้อนเกิน ดีนะน้ำในนี้มันเย็นอะ ถ้าเราลงน้ำประปาก็เนาะ ร้อนนะเปิดน้ำประปา เจ้าของสวน พอละมั้ง พอละมั้งโชคขนาดนะ ใส่กระป๋องนี้ให้ด้วยดิ ใส่ไว้ให้กระป๋องหนึ่ง อู้ ไม่เดินมาวะ
แล้วกระป๋องมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้พี่น้องลมดูลมดูลม ลมแรงแรง ยิ่งเย็นยิ่งลมแรงอ่ะ กลางวันก็ลมแรงแรง มันหยุดไม่อยากอยู่บ้านเลยอ่ะ มีบ้านนะนอนตรงนี้แล้ว บ้านไม่มี มีแต่กระต๊อบ <laughs> กระต๊อบก็นอนไม่ได้ฝนสาด โอ้ย มีแต่กระต๊อบ
เหมือนฝนตกเลย
ต้นไม้มันถ้าจะชุ่มฉ่ำเนาะ ว่าหน้าฝนทำไมไม่เห็นฝนตก ใส่ปุ๋ยแล้วนั่นน่ะ สะใจเลยต้นไม้อะ น้ำเย็นด้วยอะ โอ้ เป็นไง น้ำแรงไหมล่ะ ดูลม ลมแรงมากอะ
กลับบ้านสัก2 ทุ่มมาวันเนี้ย
กลับ2 ทุ่มเลยเหรอ
ถึงบ้านก็ร้อน เปลืองค่าไฟ
ดูลมพี่น้องดูลมดูลม ลมแรงมากอะ น่า ดูดน้ำในคลอง แต่น้ำเย็นจริงๆน้ำเย็นเย็น น้ำเย็นมากอะ
น้ำไหลลงรู
ลึกอะ รูมันลึก
รู้ไว้ออยไม่พัฒนาเลย
<laughs> เอาแค่ฟังตัวเองแล้วเนี่ย ออยบอกไม่มีเวลาเลย ออยดูคลิปดูออยจะบอกผมก็ไม่มีเวลา ดูส่วนน้องที่น้อง ที่น้องตรง ผ้าดำๆอ่ะ หลักเขตเราแค่ชะอมเลยชะอมไปก็เป็นที่น้อง ต้นชะอมเนี่ย ปลูกชะอมเป็นหลักเขต โอ้ยอย่าฉีดมาทางนี้ดิวะ ดูแดดขนาดจะ5 โมงแล้วยังแดดโอ้ยแต่มันล้ม ดิกองนั้นแม่เขาปลูก แม่เขาเอามันมาปลูก มันอะไรนะเฮ้ย อะไรนะ
มันเทศ
แม่เขาเอามันเทศมาปลูก
แต่ไม่ต้องนั่งไหว้นะ
<laughs> ดูแม่เขามาเขาบอกแล้วแม่ปลูกเองเขาว่า ถ้ามันเป็นเถาเขาก็จะมาปลูกเอง เนี่ย ขันคลองนั้นก็กล้วยเราแล้วนะ นี่กะเพรามีกะเพราด้วย แล้วก็อะไรมะเขือก็แกนโอ้ ความที่มันร้อน อันนี้ขนุน ขนุนโตแล้วเริ่มโตแล้ว ขนุน สะใจเลยอะ ไปรดกล้วยให้มั่งด้วย ไปรดกล้วยให้มั่ง ไปแล้ว
เดี๋ยวต้นใหญ่ตาย
อันนี้ต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้มาจากบ้านแม่ เห็นแม่เขาไม่รดน้ำเลยมานี่อันนี้ตะไคร้ ปลูกตะไคร้ ไว้ด้วยหน่อยนึง ไม่ขึ้นทางเนี้ย อย่าบอกว่าไม่ขึ้น
ไปแล้วทางนู้นอ่ะน้ำไม่ไหวก็พอแล้วอ่ะ
โอ้ยมันจะถึงเหรอ ต้นนู้นน่ะ มันลื่นนั่นน่ะ เห็นไหมมันก็ไม่ถึงอยู่ดีมันก็ต้องอ้อมอยู่ดีไม่เป็นไรเอา กระถางตักเอาก็ได้ เดี๋ยวต้นนี้พี่น้อง กล้วยไข่เนี่ย ความที่มันร้อนน่ะรดยังไงก็ดูดิ ร้อนเกิน ไปฟังโน่น
ทางหน้ามันแห้งแล้วน่ะ
แห้งเลยมันร้อนนะ โอ้ย
ฝั่งนี้ดีกว่า
ไปพี่น้องไปฝั่งโน้น มาอีกฝั่งเราอะ มาอีกฝั่งมาอีกฝั่ง ตามในพลไป มาอีกฝั่ง โอ้ยฝั่งทางนี้ร้อนว่ะ ไอ้นั้นอย่าฉีดเยอะเด้อลองกองอะมันไม่ค่อยชอบน้ำ อย่าไปฉีดเยอะ มาฝั่งนี้พี่น้องฝั่งนี้ ฝั่ง โอ้ยร้อนว่ะฝั่งเนี้ย นู่นทุ่งนานู่นนะพี่น้องเขาก็จะจัดสรรเขาจัดล็อก อันนี้เขาเอาหินคุกมาลงให้ละถนนหินคุก นู่นทุ่งนานั่นน่ะเดี๋ยวเขาก็จัดสรรจัดล็อกอีก อยู่ในพล ฉีดเต็มที่ ดูแดด มัวตาเลยอ่ะ อันนี้ถนน เนี่ยถนนพี่น้อง เลยเขตชะอมไปเป็นถนน โอ้ ไม่น่ามาฝั่งนี้เลยเรา อ้าวไม่เปลี่ยนรองเท้าอ่ะ เราอุตส่าห์เตรียมรองเท้ามา
ไม่เป็นไรเราไม่เดินที่แฉะ
โอ้
ถ้าแฉะแล้วไม่เดิน เดี๋ยวหลังจากรถเสร็จก็จะอาบน้ำมั่งแล้ว
น้ำเย็นเย็นพี่น้องน้ำเย็นเย็นจริงๆน้ำในคลองเย็นมากอ่ะ
น้ำในคลองเนี่ยอาบได้เลย
ดูจากในคลองอ่ะ เย็นจริงๆ ฉีดแป๊บเดียวอ่ะพื้นมันแห้งเลยอ่ะ แต่ตอนนี้มันล่มแล้ว4 โมงกว่าเราจะ5 โมงแล้วมั้งเนี่ย มันล่มแล้วน่ะ มาสวนกันตั้งแต่กี่โมงนะเรามา10 โมงหรือ9 โมงเนาะวันนี้เนาะ ประมาณ9 โมงกว่าๆแหละ ลดไปแล้วนะในรอบหนึ่งเช้าอะ เย็นก็ต้องลดให้อีกรอบร้อนอะ วันอาทิตย์ก็จะได้ลด2 รอบ วันธรรมดาก็ เย็นรอบเดียว แต่น้ำในบ่อเย็นเย็นมากอะ เย็นจริงๆ สายยางลงบ่อ นี่อันนี้ตรงนายพลยืน เดี๋ยวพาพี่น้องไปดู สายยางลงบ่อ เขาหย่อนลงไปในบ่อ นู่นนะพี่น้องเดี๋ยวซูมให้ดู ซูมให้ดูใกล้ๆนู่น ลงในบ่อนั่นนะ ลมพี่น้องลมเย็นเย็นลม แรงมากยิ่งกลางวันยิ่งโหลมแรง นายพลบอกยังไม่กลับหรอกลินนู่นแหละ ปกติมาก็ประมาณ2 ทุ่มกลับ ชอบอะมาตรงนี้ชอบไม่ค่อยอยากกลับ มันเย็นดี นู่นถ้าเขา จัดล็อกอีกนะสวย เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย